สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางมาหาคุณพ่อแดง ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณพ่อแดงกับฝันเห็นผีปู่กับผีย่ามาหา ผีย่านั่นใส่คุณพ่อแดงขับรถสิบล้อล่องกรุงเทพแล้วก็ให้เงินคุณพ่อแดงจำนวนเงินสามโตค่ะท่านผู้ชมสามโตเด็ดๆจะเป็นเลขเด็ดๆตัวใดคุณพ่อแดงจะตีเป็นเลขเด็ดๆตัวใดให้ท่านผู้ชมก็ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันค่ะ คุณพ่อแดงก็นั่งอยู่นี่แหละค่ะท่านผู้ชมนั่งตัดฟืนเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังกับคุณพ่อแดงพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแดงสวัสดีค่ะ
ครับผม
เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะมาติดตามตัวเลขเป็นโค้งสุดท้ายว่าฝันเลขสามตัวเด็ดๆครับว่าซั่นเนาะ
ครับ
ฝันว่าจังไดครับพ่อแดงเว้าสู่เอฟ
ฝันว่าอั่น
ซีเพิ่นฟังหนะครับ
ย่าเพิ่นเอาให้ไปขับรถสิบล้อเพิ่นให้เงินร้อยห้าสิบ
ย่า
ครับผม
ย่าอยู่ไสล่ะครับ
อยู่เพิ่นตายไปแล้วนะครับ
โอ้ย่าเสียไปแล้วเนาะ
ครับ
อืมฝันมื้อใดล่ะครับพ่อแดง
ขึ้นบ้านนี่ครับ
ฝันมื้อขึ้นบ้านนี่
ครับผม
โอ้ครับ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 เที่ยวก่อนนั่นผีย่ามาบอกเลขตัวใดก็คือครับ
อันแปดสองครับ
เพิ่นเว้าออกมาเลยบ่ครับแปดสองนี่
ครับผม
อืมครับผมยินกับหูเลยบ่ครับ
ครับผม
อืม
เต็มหูเลย
เต็มหูเลย
ครับผม
ครับบัดนี้ฝันว่าได้ขี่รถสิบล้อ
ครับ
กับเงินร้อยห้าสิบบ่ครับ
ครับผม
โอ้ครับขับไปไสล่ะสิบล้อครับ
ไปกรุงเทพครับ
โอ้คือสุดยอดนะครับพ่อแดง <laughs> ขับรถ
แต่แต่ได้
หือ
มันจนปัญญาเลยครับ อันมันเป็นจากไปแล้วก็ขับไปเพิ่นตัวครับ
เพิ่นจ้างไปก็ขับไปเลย
ครับ
จนปัญญาแนวไหนล่ะ
จนปัญญาแบบว่า
ขับบ่เป็นบ่
ฮะ ผมกับบืนไปนะครับ แบบว่าผมเส้นทางผมผมบ่จัก เพราะว่าผมอ่านหนังสือบ่ได้
โอ้อ่านหนังสือบ่ออก
ครับ
โอ้ครับบ่เป็นหยังครับคนโบราณเฮาก็อ่านหนังสือบ่ค่อยได้คือว่าล่ะเนาะ
ครับผม
บืนงุ่มมืดไปเลย
ครับ
จักขับเป็นหรือบ่เป็นล่ะสิบล้อก็ดี
ผมเป็นอยู่ครับ แต่ว่ามันนั่นผมบ่จักเส้นทางนะผมบอกง่ายๆครับ
โอ้ยขับเป็นแนวใดเคยขับรถอยู่ซั่นบ่พ่อแดง
ครับ เคยครับอยู่ครับ
ไปขับรถผู้ใดล่ะสิบล้อ
ขับรถอยู่อันปทุมทรัพย์นี่ครับ
ปทุมทรัพย์
ครับ
แต่ก่อนขับสิบล้อบ่ครับ
ครับผม กับโรงสีสิริจวนครับ
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี้เดี๋ยวนี้เป็นหยังล่ะครับคือเซาขับ
อันเพราะว่าอัน ผมบ่จักเส้นทางไปอันไกลนะครับ
โอ้บ่จัก
ถ้ากลับเมืองอุบลผมไปได้เบิดครับ
โอ้คันถ้าขับอยู่ในเขตจังหวัดอุบลเนาะ
ครับ
ขับได้
ครับ
แต่คันถ้าออกนอกพื้นที่งงตึบเลย
ครับผม
<laughs> โอ้ครับผมเอาก็บ่เป็นหยังครับ
ครับ
เนาะครับเนาะ
ครับผม
บัดนี้ตัวเลขเพิ่นมาบอกตัวใดล่ะย่า
อัน เพิ่นบอกบอกซื้อก่อนนั่นมันอันแปดสอง
ครับ
บาทนี้เพิ่นให้มาเงินร้อย หนึ่ง เป็นร้อยห้าสิบ เพิ่นให้ผมไป เงินร้อยห้าสิบ
ตอนที่แรกให้ร้อยหนึ่ง
ครับ
ตอนที่สองให้ให้อีกห้าสิบ
ครับผม
เป็นร้อยห้าสิบ
ครับผม
โอ้ครับครับครับ ตอนที่แรกให้เงินร้อยหนึ่งแล้วที่มาให้อีกห้าสิบบาท
ครับผม
บวกใส่กันเป็นร้อยห้าสิบ
ครับ
ครับ แล้วก็ขับรถสิบล้อ
ครับ
โอ้ยแปลเป็นเลขก็สิบ่แม่นหนึ่งห้าศูนย์กับหนึ่งศูนย์บ่ล่ะพ่อแดง
ตัวนี้แมนบอตะครับ
คันถ้าตัดเลนก็ห้าศูนย์เนาะ
ผม
เอฟ ซี เนาะ
ครับผม
โอ้แล้วก็ตัวแปดสองน่ะมาบอกรอบแรกๆบ่แม่นบ่ครับ
ครับผม
อืมครับครับครับพ่อแดง เพิ่นมากับไผล่ะครับผีย่านี่
มาครับ ปูครับ
ปู่ก็เสียแล้ว
ครับ
อืมครับ อายุจักปีล่ะครับ ปู่ย่านี่
ปู ทอกันครับ
เท่าไหร่ล่ะครับ
อันเก้าสิบสี่ครับ
เก้าสิบสี่ปีเนาะ
ครับผม
อืมปู่อายุเก้าสิบสี่ปีพ่อแดงอายุเท่าไหร่ครับ
ผมนี่บอกหาสิบสามครับ
ห้าสิบสาม
ครับผม
โอ้พ่อแดงนี่อายุห้าสิบสามปีเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะครับสิบล้อไปไปกรุงเทพอ่านหนังสือบ่ได้เพิ่นว่างุ่มมืดไปเลยบ่พ่อแดง
ครับผม
โอ้ไปฮอดไสล่ะกาวะ
ไปฮอด อันลูกศรีอันอยุงเทพครับ
แต่ก่อนขับสิบล้ออยู่โรงสีเขาบ่ครับ
ครับผม อยู่ศรีสิริจัวนี่แหละครับ
สิริจัว
ครับ
โอ้ผมบ่ฮู้จักหรอกครับเนาะครับเนาะ เอฟ ซี เนาะเอาก็ให้พ่อแดงเพิ่นอันนั้นให้พ่อแดงแปลตัวเลขให้เบิ่งครับว่าสิแปลเป็นตัวใดครับ
แต่ผมก็อยากให้ เอฟ ซี นะแปลเองครับ
โอ้ให้ เอฟ ซี แปลเองเนาะครับเนาะ <laughs> ครับครับได้ครับได้ครับคันถ้าบ่าวแอมเราต้องแปลให้
ครับผม
เอฟ ซี หรือว่า เอฟ ซี แปลก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวแอมเราทงนำเด้อเนาะครับเนาะครับรถสิบล้อนี่ก็หนึ่งศูนย์นั่นล่ะครับทะเบียนรถตัวไหนล่ะพ่อแดง
ผมบ่ได้เบิ่งครับ
บ่ได้แนมเบิ่งเลยอีกโอ้ยผิดพลาดตัวนี้อีกแล้วครับ
ครับ ขึ้นกล้วยขึ้นขับไปให้เขาโหลดครับ
ครับเหยียบทันทีเลย
ครับผม
ครับผมครับผมย่าเอาเงินให้ร้อยห้าสิบบาทกับขับรถสิบล้อก็สิบ่หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์หรือห้าศูนย์ก็ตัดเลนเนาะแล้วก็หนึ่งศูนย์ครับ แล้วก็เลขชุดเก่านี่ผีย่ามาฮ้องบอกแปดสองครับเนาะ
ครับผม
ครับผีย่ามาฮ้องบอกแปดสองครับ เอฟ ซี
ค่ะ คุณพ่อแดงก็ฝันเห็นผีปู่กับผีย่ามานำกันบ่ครับคุณพ่อแดง
ครับผม
โอ้แล้วก็ยื่นเงินให้คุณพ่อแดงจักบาทก่อนนะคะ
ร้อยห้าสิบครับ
ให้ร้อยห้าสิบบาท ให้คุณพ่อแดงขับรถสิบล้อไปกรุงเทพแม่นบ่คะ
ครับ ครับผม
โอ้ก็จะตีเป็นเลขได้ก็จะตีเป็นหนึ่งห้าศูนย์หรือหนึ่งศูนย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เลขที่ผีย่ามาฮ้องบอกรอบแรกนั่นเลขตัวใดก่อนนะคะ คุณพ่อแดง
แปดสองครับ
แปดสองแปดสองค่ะท่านผู้ชม คุณพ่อแดงก็ไปเก็บฟืนมานะคะเนาะไปหาฟืนมามาอ้อยบ่คะคุณพ่อแดง
ครับผม
อ๋อคุณพ่อแดงก็ได้เลขเลขเด็ดมาให้ท่านผู้ชม เป็นเลขสามโตวกับเลขสองโตวค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อแดง ใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งเนาะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวก็ขอบคุณคุณพ่อแดงหลายๆที่ให้ข้อมูลดีๆเด็ดๆกับทองมีสามดาวไปฝาก เอฟ ซี ประจำงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกขอบคุณค่ะ คุณพ่อแดงขอบคุณค่ะ
ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวทองมีสามดาวก็สิจดตัวเลขของคุณพ่อแดงใส่สมุดให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมตัวเลขของคุณพ่อแดงกันเลยค่ะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของคุณพ่อแดงก็แคปหน้าจอให้เบิ่งเด้อค่ะ คุณพ่อแดงก็ฝันเห็นผีปู่กับผีย่ามาหา ให้ไปขับรถสิบล้อ ขับรถสิบล้อล่องกรุงเทพก็ยื่นเงินให้ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาท ให้รอบแรกร้อยหนึ่งร้อยรอบที่สองให้ห้าสิบก็จะตีเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์หรือหนึ่งศูนย์ก็ตัดหน้าตัดหลังเลยเนาะค่ะท่านผู้ชมหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าหรือจะหนึ่งศูนย์ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม แล้วก็รอบแรกที่ทองมีสามดาวมาติดตามคุณพ่อแดง ผีย่าฮ้องบอกเลขแปดสองแปดสองก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะสำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกศิลาธรรมชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันหมานๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ